ท่านผู้ชมครับ กลับมาถึงฟาร์มเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ ทุ่มกว่าๆ ครับ จากราชประชานุเคราะห์ 54 อำนาจเจริญ ม่วนหลายครับ ม่วนหลาย ฟ้าก็สดใส ตั้งแต่ไปคงฝนไม่ตกเลยแหละเนี่ยเนาะ ป่านนี้ลูกๆ ราชประชา 54 โดยการนำของน้องนะครับ ผอ. วิทูล วงศ์ทอง วิทูลางกูล จัดเต็มหนุกหนานหนุกหนานกันเลย พรุ่งนี้ก็จะไปขายผลผลิตนะครับ ไม่แน่บ่ายๆ อาจจะเข้ากรุงเทพฯ เนาะ เพื่อร่วมงานเสวนาบำเพ็ญกุศลแด่เพื่อนๆ ที่เสีย พุทธศาสตร์บัณฑิต รุ่น 27/2524 มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ผมมาบ่จมนำหมู่ดอก หนีก่อน <laughs> พี่เป็นน้องก็ฝังแน่นนะ ตอนนี้ก็รวมกลุ่มกันได้อยู่ประมาณ 30-40 ท่าน ทั้งอยู่ในเพศบรรพชิตก็มี ลาศึกษากันลาเพศก็มาเป็นอนุศาสนาจารย์ เป็นอาจารย์พิเศษ ด็อกตงด็อกเตอร์ อย่างประสิทธิ์ บุตรศรีนี่ คนขอนแก่นเนี่ย โอ้ย เพื่อนรักสนิทสนมกัน ตอนนี้ทำธุรกิจเรื่องงานสื่อมวลชน มีทีวี มีทีมถ่าย วิดีทัศน์อะไรต่างๆ ติดตามได้นะครับ ประสิทธิ์ บุตรศรีครับผม คนบ้านผือ ถ้าจำบ่ผิดนะ ขอนแก่นเนาะ แล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่ง จักกฤษ จันดำ โอ้ สุดยอด นั่งใกล้กันเวลาเรียน เรียนเก่ง เกียรตินิยมอันดับ 1 ด้วยเนาะ โอ้ย เรานี่ ผมนี่มันไม่เก่งหรอก พอสอบชุด พคส. ได้หนีเลย ไม่บอกเพื่อนเลย สอบบรรจุเป็นครูที่ศึกษาสงเคราะห์โนนสมบูรณ์ขอนแก่นเฉยเลย ตั้งแต่ปี 2521 นะครับ เนี่ยแหละ วันพรุ่งนี้นะครับ งานจะมีวันเสาร์นะครับ ที่วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร ว่าอย่างนั้นนะ อยู่นู่นละ นนทบุรี กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเดินทางพรุ่งนี้ไหม หรือว่าเช้าวันที่ 14 เราก็ดูกันไปนะครับ พรุ่งนี้ไปขายของอาจจะปิ้วเลยก็ได้ เดี๋ยวดูก่อน บ่นไปด้วยก็ดูภายในนะครับ ภายในฟาร์ม อันนี้กำลังจะแปลงโฉมละนะ กำลังคุยกับผู้เชี่ยวชาญท่านวินัย วิริยประทีปอยู่ว่าจ้างเหมาเลยไหม ทำหลังคา หรือเราจะทำแบบพี่แบบน้อง เอาน้องๆ มาช่วย สนุกสนานกันไป กำลังวิเคราะห์กันอยู่นะ โอเคนะครับ ผมขอบพระคุณมากนะครับ เว้าไปเว้ามาเกือบ 3 นาทีเนาะ โอ้ย หลักไอ้ผู้ใดที่บ่เบิ่งมึงวะ เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ